ตอนนี้นะครับกำลังถ่ายทอดสดระหว่างพี่หลังเมกา พบไก่แจ้สาธรนะครับผม ใครที่เข้ามารับชมแล้วขอให้กด ไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับธนากรศรีประเสริฐ สิมคนดีห่อทองสวัสดีครับ ขณะนี้โปหลังกำลังลงวอร์มแล้วนะครับ ระหว่าง โปหลังเมกาพบพี่ไก่แจ้สาธรครับ วันนี้จะออกใครจะเดือดแค่ไหนติดตามนะครับผม สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้โปตั้มแทน โปหลังนะครับฝึกหัด อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งขอโทษด้วยนะครับผม ทักได้คุยกันได้นะครับ สายตะกร้อเดิมพันเข้ามาชมเข้ามารับชมได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มนะครับผม ศูนย์ต่อสี่อ๋อเหมือนพี่ไก่แจ้จะต่อให้พี่หลังเลยครับสี่แต้ม อ๋อพี่ไก่แจ้ได้แต้มครับผม สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ ฝั่งเสื้อแดงนะครับคือพี่ไก่แจ้ครับต่อแต้มให้พี่หลังเมกาครับสี่แต้มครับผม คือเหลี่ยมนี้คือเสิร์ฟแปรข้ามฟรีครับผมไม่มีบล็อก เดี่ยวกันครับ แต้มครับสองต่อสี่ครับโอ้ไล่จี้เข้ามาแล้วครับพี่หลัง แต้มพี่หลังยังไม่ขยับเลยครับ แต้มพี่ไก่แจ้ครับขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับผมสามต่อสี่ พี่หลังยกเข้าไปหัว พี่ไก่แจ้แกะขึ้นมา แต่ซ้ายไม่ข้ามครับผม สวัสดีพี่ ที่เข้ามารับชมนะครับ ทักทายกันครับ หลังเมกาแกะขึ้นมาครับ จะได้แต้มหรือไม่ไม่ได้ครับ พี่ไก่แจ้แปรข้ามมาครับ พี่หลังมงไปเรียบร้อยครับลูกนี้ เป็นพี่หลังได้แต้มครับผมห้าต่อสาม พี่ไก่แจ้แกะขึ้นมาครับ ออกครับผมลูกนี้พี่หลังได้แต้มอีกแล้วครับผม นำไปหกต่อสามครับ คอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับสำหรับพี่ที่เข้ามารับชมตะกร้อเดิมพัน บรรยากาศตอนนี้ท่านผู้ชมเยอะมากนะครับผม พี่หลังเสียแต้มอีกแล้วครับ พี่ไก่แจ้ขึ้นมาเป็นห้าต่อหกนะครับ อีกแต้มเดียวก็จะทันแล้วนะครับผม
พี่โก้สามสามเจ็ดศูนย์ใครครับสีทอง
พี่หลังเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นพี่หลังเสิร์ฟครับผม <laughs> เล่นคนเดียวครับผมตะกร้อเดิมพันนะครับพี่ คู่สามคนก็มีครับ แต่วันนี้เตะไปหลายคู่แล้วครับผม คู่นี้ครับ แต้มพี่หลังขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อห้านะครับ ใครจะคว้าชัยชนะนะครับติดตามกันได้นะครับผม คอมเมนต์เล่นได้นะครับคุยกับผมได้ครับแอดตั้มครับผม แอดตั้มภูพานครับ มือใหม่หัดพูดครับผม พี่ไก่แจ้เปิดแตกนะครับลูกนี้เป็นแต้มของพี่หลังเมกานะครับ เก้าต่อห้าครับผม กำลังดุเดือดเลยครับ พี่หลังเสิร์ฟดีมากครับเมื่อลูกเมื่อกี้นี้ พี่ไก่แจ้เปิดขึ้นมาครับมงมาครับมงดีครับลูกนี้ลงไปเลย สวัสดีครับ พี่แจ้เสิร์ฟมาครับลูกนี้พี่หลังเปิดขึ้นครับ สวยครับ พี่ไก่แจ้เตะ sandbag มาครับคู่นี้พี่ไก่แจ้จะเหนือกว่าอยู่นะครับ เหนือกว่าทั้งลูกทำและลูกเหนียวครับ พี่หลังอาศัยว่าได้แต้มต่อนะครับ ได้แต้มต่อมา สี่แต้มครับผม อืมพี่หลังแกะขึ้นมาไม่ได้ครับลูกนี้แกะด้วยหลังเท้าแต่แตกไปนะครับ ตอนนี้แต้มก็ยังเป็นหกต่อเก้านะครับพี่แจ้ไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มครับ ภาพไม่ชัดหรืออะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อ๋อลูกนี้ครับพี่ลังมงไม่ข้ามครับเป็นแต้มของพี่ไก่แจ้นะครับ ขึ้นเป็นแปดต่อเก้าแล้วครับผม คู่นี้ไม่รู้ว่าจะออกใครนะครับดูกันยาวๆไป
แพ้ไปแล้วรอบแรกอ่ะ แพ้ใคร
โอ้พี่หลังมงดีนะครับมงสวนเลยครับลูกนี้ไม่ต้องยกไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ แต้มตอนนี้พี่หลัง เก้าต่อแปดครับผม ลูกนี้พี่หลังจะเสิร์ฟไป พี่หลังเสิร์ฟ โอ้โหพี่แจ้พี่ไก่แจ้ยกขึ้นมาครับ เรียบร้อยครับลูกนี้ สวัสดีพี่นะครับที่เข้ามารับชมตะกร้อ หลังมงไปครับลูกนี้ โอ้โหสุดยอดครับพี่หลัง ลูกนี้สงสัยจะเป็นเปลี่ยนเสิร์ฟครับ พี่หลังได้เสิร์ฟ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเมื่อกี้พี่หลังสงสัยจะเสิร์ฟติดเน็ตนะครับ สวัสดีครับ พี่ไก่แจ้เสิร์ฟมาพี่หลังเปิดขึ้นครับยกเข้ามา เรียบร้อยไหมครับไม่เรียบร้อยครับ พี่หลังยกขึ้นอีกลูกนึง โดนเลยครับลูกนี้เป็นแต้มของพี่ไก่แจ้ครับที่ขึ้นมาเท่ากันครับเก้าต่อเก้า
ตั้มเตะไปยังตั้ม
ครับผม ต่ออีกคู่หนึ่ง
แพ้ไหน เดี๋ยวหลังเข้าอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ใครวะ
เตะกับปาหลัน ปาหลันหัวกับหลังเท้า
ปลาลันกับป๋าปลาลันกับป๋าไอ้นั่นน่ะนะ
ไม่ปาหลันคนเดียว
เขาเตะเท่าไหร่
เตะสองสามพันนี่
แรงมากเลย
ฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาเตะเท่าไหร่
ไอ้ป๋าไม่ได้เล่นเยอะแล้วเอาเชียร์สักสองสามร้อยก็พอ
เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเขาเจ้าเตะเท่าไหร่ เขาเจ้าเตะถ้าเขาเจ้าเตะหลายเดี๋ยวแบ่งดอกแต่ถ้าเขาเจ้าเขาเจ้าเตะไม่หลายเดี๋ยวไม่แบ่งดิ
เอาสองร้อยพอแล้วเคลียร์
เดี๋ยวก็เดี๋ยวดูก่อนดูเหลี่ยม
น้อยมากก็เป็นไรเคลียร์สองร้อยพอ
ดูก่อนครับดูก่อน
แน่
ไม่ไม่ไม่อยากให้เล่นเท่าไหร่ผม ก็ได้ซ้อม โอ้โหพี่หลังเสียแต้มมากเลยดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูก่อน มันมีคนเล่นแบ่งคนแบ่งเยอะถ้าเผลอๆอาจจะเตะพันหรือสองพันเอง
โอเคโอเคไม่ว่ากัน
ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่ ลูกนี้พี่ไก่แจ้เสิร์ฟดีนะครับเป็นสิบสองต่อเก้านะครับเกมสิบสามนะครับ สิบสองต่อเก้าลูกเดียวเกมพี่ไก่แจ้จะเกมหรือไม่ คู่นี้น่าจะชิงเงินรางวัลอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ พี่หลังเสิร์ฟไปพี่ไก่แจ้เปิดขึ้นมาครับพี่ไก่แจ้หลอกเหลี่ยม มงไม่ข้ามครับลูกนี้พี่ไก่แจ้ พี่ไก่แจ้สาธรนะครับ พบกับพี่หลังเมกา หรือโปหลังนั่นเอง พี่ไก่แจ้มงมาครับโอ้โหพี่หลังเปิดแตกอย่างเดียวเลยครับวันนี้ อือหือครับลูกนี้พี่หลังขึ้นมาครับเป็นสิบเอ็ดต่อสิบสองครับลูกเมื่อกี้นี้พี่หลังเสิร์ฟดีมากเลยครับ เสิร์ฟซ้ายสุดนะครับเสิร์ฟตัดหยอดซ้ายพี่ไก่แจ้ได้แต้มครับผมสิบเอ็ดต่อสิบสอง ไก่แจ้เปิดขึ้นมา เรียบร้อยครับโดนพี่ไก่แจ้ครับผม คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ พี่ไก่แจ้ก็เสิร์ฟออกอีกแล้วครับลูกนี้ เสิร์ฟไม่ได้คือไม่ได้แต้มนะครับผมถ้าเสิร์ฟได้และทำได้คือได้แต้มครับ พี่หลังเสิร์ฟไปพี่ไก่แจ้ยกขึ้นมาครับลูกนี้ โอ้พี่หลังดักถูกครับ โดนครับพี่ไก่แจ้ครับพี่ไก่แจ้เหนื่อยไหม อืมกำลังมันมากเลยครับตอนนี้พี่หลังยกขึ้นมา สวนกันไปสวนกันมา เออพี่หลังได้แต้มครับผมลูกนี้เป็นสิบสองเท่ากันครับอ้าวใครจะได้อีกแต้มหนึ่งครับขึ้นสิบสามผู้ใครคนนั้นเป็นผู้ชนะนะครับ สูสีมากเลยครับคู่นี้โอ้โปหลังหอบเลยครับ ชอบกดไลค์กันเข้ามาได้นะครับผม คู่ต่อไปสงสัยจะเป็น ระหว่างพี่ชิดภูพานพบ ค่ายสะพานแพง
ป๋าหมานอยู่นี่นะครับนี่ครับสวัสดี ป๋าหมานมารอแล้วนะครับใครอยากเจอป๋ามาถึงสนามเรียบร้อยแล้ว
ลูกเดียวก็จะเกมแล้วนะครับตอนนี้ ไก่พี่ไก่แจ้จะเสิร์ฟได้หรือไม่ครับลูกนี้คอยดู พี่ไก่แจ้ว่าไงครับลากเข้ามาตีหัว โอ้ เป็นโปหลังแพ้นะครับหรือพี่หลังเมกาแพ้ไป ในแต้มที่ค้างคาใจนะครับสิบสามต่อสิบสองครับผม แพ้แต้มเดียวครับ ขอจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับมาชมกันนะครับสวัสดีครับ